ทำงานในวงการผลิต skincare มา ห้า ปีแล้วนะครับ นี่คือ ห้า สิ่งที่จะไม่มีวันทำหรือว่าใช้กับผิวตัวเองเลย อย่างแรกนะครับคือใช้โทนเนอร์เป็นขั้นตอนทำความสะอาดผิว โทนเนอร์ไม่ใช่ตัวทำความสะอาด เพราะว่าน้องไม่มีส่วนผสมของสารทำความสะอาดหรือว่า surfactants ถ้าคุณใช้สำลีชุบโทนเนอร์แล้วเช็ดหน้าแล้วพบว่ามันยังมีคราบดำๆติดอยู่เนี่ยแปลว่าคุณล้างหน้าไม่สะอาด ต้องไปแก้ไขที่ขั้นตอนนั้นก่อน จุดประสงค์หลักของโทนเนอร์คือการบำรุงนะครับ อย่าจำสลับกับ micellar water ตัวนี้เนี่ยเขามี surfactants แปลว่าเวลาใช้โทนเนอร์เนี่ยเหยาะลงผิวได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้สำลีให้เปลือง อย่างที่ สอง จะไม่มีวันซื้อ cleanser ราคาแพง ถ้าเห็น cleanser เคลมแรงๆว่าช่วยรักษาฝ้ากระจุดด่างดำช่วยหลุมสิว ช่วยรักษาริ้วรอยต่างๆ และส่วนผสมที่ใส่มาคือวิตามิน A วิตามิน C หรือว่า <coughs> Miracle Broth นะครับ ช่วยถามแบรนด์กลับด้วยว่าเมื่อยมือไหมที่ต้องตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแบบนี้ นี่ยังเมื่อยแทนเลยนะครับ ส่วนผสมแพงๆ พวกนี้หลายๆ ครั้งเป็น water soluble หรือว่าละลายในน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะโดนล้างออกไปกับน้ำที่เราใช้ล้างหน้าหมดเลย อย่างที่ สาม จะไม่มีวันเอา Vaseline เคลือบหน้า Vaseline หรือว่า petrolatum หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น occlusive นะครับ เป็นส่วนผสมที่ช่วยกักเก็บน้ำไว้ในผิวลดการระเหยของน้ำออกจากผิวนะครับ หรือว่า transepidermal water loss แต่วิจัยชี้ว่าห้ามทาเกิน หก กรัมสำหรับบริเวณใบหน้านะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้เซลล์ผิวบวม แล้วก็นำไปสู่ปัญหามากมายเลย และควรเลี่ยงทาบริเวณรอบตาด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณมีปัญหาสิวหินหรือว่า milia ต่อไปคือวิตามินซีวิตามิน A แล้วก็ส่วนผสม antioxidants ที่ใส่มาในขวดใส บรรจุภัณฑ์จะดูดีใช้ง่ายแค่ไหนเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดส่วนผสมมันไวต่อแสงเนี่ย การใส่มาแบบนี้คือเท่ากับศูนย์ เหมือนกับตู้เซฟใสที่ไม่มีล็อกทำมาทำไมทำมาให้โดนทุบนะครับ ต่อไปคือครีมที่ใช้ส่วนผสมของคอลลาเจน คอลลาเจนเป็นส่วนผสมที่ขนาดโมเลกุลเนี่ยใหญ่มาก ๆ เลยนะครับ หลักหมื่นดาลตัน หลักการง่ายๆหรือว่า rule of thumb นะครับ ก็คือถ้าเกิดส่วนผสมเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่า ห้าร้อย ดาลตันเนี่ยจะมีความยากลำบากในการซึมลงไปในผิวชั้นล่างมาก ๆ เพราะฉะนั้นคอลลาเจนแบบทาเนี่ยจะไม่สามารถทดแทนคอลลาเจนธรรมชาติแล้วก็ลดริ้วรอยได้นะครับ